เก้าโมงเช้าสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะนำคนฟังที่ฟังอยู่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ รวมถึงคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแต่ละแพลตฟอร์มนะคะ เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันใหม่ วันนี้ไปพร้อมๆกันอยู่ที่ไหนส่ง message เข้ามาทักทายสุภาวดีได้เลยนะคะ รวมถึงทักทายนักอุตุได้เลย วันนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการพร้อมค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณอนิชาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี แล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
เสียงเบาไหมคะ คุณอนิชา ดิฉันรู้สึกว่าเสียงคุณอนิชาเบา
ค่ะ
เสียงเบาไปนิด เบาไปเยอะเลยค่ะ ไม่นิดนึงค่ะ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
อ่า ดีขึ้นค่ะ สงสัยคงจะต้องถือ ถือไมค์ให้ใกล้นิดนึง อ่า คุณศักดิ์ชัย คุณธนพรรบกวนคอมเมนต์มานิดนึงว่าเสียงคุณอนิชาเบาไหมคะ เพราะว่าดิฉันได้ยินเสียงคุณอนิชาใน headphone ค่อนข้างเบามากๆนะคะ โอเค เราจะเริ่มต้นกัน มีเสียงสะท้อนคุณอนิชา อ่า มีเสียงสะท้อนคุณอนิชาค่ะ โอเค แล้วเสียงคุณอนิชาเบาไหมคะ รบกวนตอบมาอีกนิดนึงนะคะ คนที่ชมไลฟ์อยู่ตอนนี้รบกวนส่ง message มาบอกสุภาวดีนิดนึงนะคะ ว่าเสียงคุณอนิชาเบามากน้อยแค่ไหนนะคะ ขอบคุณมากเลย เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
จากภาพแรกนะคะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอยู่บริเวณทางด้านภาคเหนือนะคะภาคอีสานนะคะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามค่ะ
อ่า สงสัยต้องปรับวอลลุ่มอะค่ะ คุณอนิชา เพราะว่าเสียงเบามาก ตอนนี้พี่เร่งไมค์ให้คุณอนิชาขึ้นไปสุดแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ เสียง
ฮัลโหล
โอเค เสียงไม่เบา เอาเสียงใน ใน headphone พี่เสียงเบามากเลยค่ะ คุณ คุณ งั้นเราไปต่อกันเลยดีไหมคะ ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้โดยภาพรวมก็มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรณเวลาล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ หลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณทางด้านตอนใต้ของประเทศเมียนมานะคะ จังหวัดระนองแล้วก็พังงาค่ะ ก็ยังคงเข้าเคลื่อนปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีได้เป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะจนถึงจังหวัดสงขลานะคะหลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนที่ปกคลุมนะคะตั้งแต่จังหวัด พังงาลงมานะคะจนถึงทางด้านตอนบนของประเทศมาเลเซียนะคะก็ยังมีโอกาสเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะจนถึงจังหวัดยะลาได้เป็นระยะระยะค่ะ
คุณธนพรบอกว่ามีเสียงกล้องของคุณอนิชาค่ะ ต่อกันที่นะคะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะทำให้วันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้
แป๊บ แป๊บหนึ่งคุณอนิชาคะ คุณอนิชาคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
อะไรคะ
ภาพยังไม่ไปค่ะ คุณอนิชา น่าจะดีเลยมั้งคะ ภาพยังไม่ยังไม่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 เป็นไม่เปลี่ยนเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราออกอากาศสดก็จะอย่างนี้เรา go live นะคะ เดี๋ยวนะคะ ภาพยังไม่เปลี่ยนเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออก โอเค เปลี่ยนแล้วค่ะ ต่อเลยค่ะ คุณคุณอนิชาคะ
สำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดเพชรบุรีนะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมาชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่ประมาณ
อือหือ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงมาค่ะสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะคะก็จะมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันในระยะนี้ด้วยค่ะ
อืม ตอนนี้ภาพของคุณอนิชาดูเหมือนว่าในแพลตฟอร์มเดิม อ่า มันโอเค มันมันจะ delay ไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร คุณอินซากี้ คุณอินซากี้อยู่หาดใหญ่เหรอคะ ถึงถามมาว่าวันนี้หาดใหญ่มีฝนไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณอวยชัย อ่า ตอบคำถามคุณอวยชัยก่อนเลยค่ะ คุณอ่าอนิชาคะ ชัยบุรีและพระแสงสุราษฎร์มีฝนมากไหมครับค่ะ คุณอนิชาคะ
เออสำหรับอำเภอชัยบุรีแล้วก็สุราษฎร์วันนี้เออแล้วก็พระแสงวันนี้นะคะก็มีฝนได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะแล้วก็ยังคงมีเข้ามาได้เป็นระยะระยะจนถึงช่วงค่ำค่ะ
ค่ะ โอเค เอ่อ ตอนนี้ภาพหน้าจอของคุณอนิชาดูเหมือนว่าจะนิ่งไปนิดนึงนะคะ โอเค กลับมาแล้ว เราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาจะได้ตอบคำถามคุณอินซากี้ว่าวันนี้หาดใหญ่จะมีฝนไหมครับ ค่ะ เชิญค่ะ คุณอนิชาคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะคะโดยโซนที่จะมีฝนตกได้เยอะกว่าส่วนอื่นของจังหวัดนะคะก็จะเป็นในโซนของคาบสมุทรสทิงพระนะคะอำเภอรัตภูมิควนเนียงบางกล่ำหาดใหญ่แล้วก็คลองหอยโข่งค่ะ
อือฮึ มีฝนค่ะ คุณอินซากี้กด follow กดติดตามเพจหรือยังคะ รบกวนเข้าไปเขียนรีวิวให้สุภาวดีหน่อยนะคะ รวมทั้งคุณอวยชัยด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบห้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ตามมาด้วยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้วัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ เราจะปิดท้ายรายงานพยากรณ์อากาศด้วยปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ตรวจวัดฝนได้นะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดยะลาและนราธิวาสเลยนะคะแล้วก็มีฝนหนักอยู่บ้างบางสถานีค่ะซึ่งสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีวัดได้
ค่ะ
ห้าสิบห้าจุดหก มิลลิเมตรค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณฝนที่มากที่สุดใช่ไหมเลยคะ <laughs> ห้าสิบห้าจุดหก
ใช่ค่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ฝนหนักค่ะ
เยอะมากเลย ค่ะ คุณหนุ่ยหนุ่มนนท์สวัสดีคุณหนุ่ยหนุ่มนนท์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ คุณหนุ่ยคะ อยู่ที่ไหนคะ ยังอยู่ที่นนทบุรีหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจ แต่ว่าวันนี้คุณอนิชาคะ มีคนเข้ามาชมนะคะ ในแพลตฟอร์มใหม่ สมุทรสาคร วันนี้ภาคกลางเป็นยังไงบ้างคะ เห็นคุณเดี๋ยวนะ คุณ คุณศักดิ์ชัยบอกว่าเมื่อวานฝนตกหนักนะคะ อ่าฮะวันนี้ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้แดดออกสดใส ฝนจะเข้าไปที่ในโซนของจังหวัดสมุทร สมุทรสาครอีกไหมคะวันนี้
วันนี้ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำได้อยู่ค่ะยังคงมีโอกาสเจออยู่ค่ะแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักบ้างในบางช่วงด้วยค่ะ
โอเค มีตกด้วยนะคะ คุณศักดิ์ชัย โอเค สำหรับวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงที่ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องเฝ้าระวังอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะคะในวันนี้เองก็ไม่มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะลักษณะของฝนในช่วงนี้ก็ยังเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่นะคะก็ขอให้ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะส่วนเรื่องของคลื่นลมนะคะถ้าเป็นอ่าวไทยกับห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ส่วนถ้าเป็นทางด้านอันดามันนะคะ พังงาขึ้นไปคลื่นสูงประมาณ
ค่ะ
สอง เมตรนะคะ ภูเก็ตลงมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สอง เมตรได้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะชาวเรือชาวประมงทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันยังคงเดินเรือกันได้ตามปกตินะคะ แต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ
คุณหลวงพึ่งขอบคุณนะคะจากทุ่งสงไหมคะถ้าเกิดดิฉันจำไม่ผิดส่วนมีคำถามจากคุณพัชรีหรือเปล่าคะดิฉันไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมคุณพัชรีจากสะบ้าย้อยวันนี้จะตกช่วงไหนคะคุณอนิชา
ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นฝนช่วงช่วงเย็นค่ำอยู่ค่ะสำหรับในพื้นที่สบายย่อยค่ะ
โอเคนะคะเอาเป็นว่าสุภาวดีถามคำถามทุกคำถามที่คนฟังแล้วก็คนที่ชมไลฟ์อยู่ในวันนี้ตอบอ่าให้คุณอนิชาตอบให้ทุกคำถามแล้วขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามฟังออนนี้ทุ่งสงนครศรีไม่ได้กรีดยางแสดงว่าฝนตกสิคะอ๋อคุณหนุ่ยหนุ่มเมืองนนท์บอกว่าบางพลัดใช่ไหมคะฝั่งธนตกตอนเช้ามืดครับวันนี้จะเป็นแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าคะที่เมืองนนท์ที่กรุงเทพอะค่ะที่เมืองนนท์ในภาคกลางอะค่ะนนทบุรี
เดี๋ยวช่วงช่วงเย็นค่ำก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ แล้วก็มีฝนหนักได้บางพื้นที่ค่ะ
คลื่นลมมีไหมคะ
เอ่อคลื่นถ้าเป็นอ่าวไทยห่างฝั่งสูง
ที่เมืองนนท์
หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ฝั่งบางพลัดอ๋อฝั่งฝั่งบางพลัดหรือฝั่งธนใช่ไหมคะโอเค อ่ามีไหมคะเจอฝนไหมคะคุณอนิชา
เอ่อมีฝนช่วงเย็นค่ำค่ะ เย็นค่ำเย็นดึกค่ะ
เย็นค่ำยังมีอยู่นะคะยังไงคุณหนุ่ย ดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้สี่กันยายนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากเคาะจอเคาะใจมาให้ด้วยขอบคุณคุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะเช้านี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะและนี่คือรายงานพยากรณ์อากาศที่เราออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะจะเป็นจังหวัดไหนคุณสามารถฟังออนไลน์ได้นะคะ indy dot on air dot one คุณหนุ่ยบอกว่ายังครึ้มๆอยู่ครับตอนนี้หนังดีดนตรีเพราะเลยครับผมแปลว่าอะไร <laughs> แปลว่าอะไรคะโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาพูดคุยแล้วก็เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นะคะส่วนคนที่ชมไลฟ์อยู่ในวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็คุณอนิชาตอบให้ทุกคำถามเรียบร้อยขอบคุณนะคะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์
ยี่สิบแปดปีลูกทุ่งอินดี้
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่